ใครที่ปากแห้งแตกลอกทาลิปยังไงก็ไม่สวย อย่าเพิ่งท้อใจครับ ดูคลิปนี้ก่อนกันมีเทคนิคมาให้กด save คลิปนี้แล้วไปดูกันเลยครับ เทคนิคง่ายมากก็คือให้ทุกคนใช้สิ่งนี้ในการกลบครับ สิ่งนี้คืออะไรสิ่งนี้นะครับก็คือ lip liner นั่นเอง ทุกคนดูนะ อันนี้ไม่ใช่ปากแตกนะครับเอาสีมาแต้มนะพอกัสใช้ lip liner ไปปั๊บมันก็จะนี่ดีขึ้นเห็นปะดูนี้นะดูนี้นะ นี่คือการใช้อายไลเนอร์สีสีเลยนะทุกคน แต่ว่า lip liner ก็กลบได้เห็นปะนี่ ตืด นี่เห็นปะหรือข้างบนอย่างนี้ อ่ะ ค่อยๆแต้มไป ซึ่งเห็นปะหายเลย แต่เทคนิคนี้ขึ้นอยู่กับ สอง ปัจจัยนี้ด้วยนะครับหนึ่งก็คือควรที่จะบำรุงริมฝีปากให้มันมีความชุ่มชื้นมาก่อน เริ่มแต่งหน้าปั๊บทาลิปมันเอาไว้ได้เลย ให้มันแบบว่าชุ่มชื้นบำรุงเอาไว้เลย เพราะถ้าเกิดว่าไม่ทำเนี่ยนะครับบอกเลยว่าการใช้ lip liner เนี่ยอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัญหาเพราะว่ามันจะแห้งไงมันก็อาจจะลอกได้อีกหนึ่งปัญหานั่นเอง แล้วก็หลังจากใช้เทคนิคนี้เสร็จปั๊บเนี่ยนะครับกัสแนะนำว่าไม่ควรที่จะลงเป็น gloss ไปเลยทันที หรือว่าลงลิปที่มันมีความแบบน้ำๆอะไรอย่างเงี้ยไปเลยทันที เพราะว่ามันอาจจะแบบค่อยๆ หายไปได้นี่ออกใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ลง matte ไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยลง gloss อะไรอย่างเงี้ยทับไปอีกทีนึง ถามว่ามันจะติดทนไหม อันเนี้ยต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับตัว lip liner ที่เราใช้ด้วยเนาะว่ามันจะติดทนไหม เพราะว่ามันก็มีที่มันแบบติดเวอร์ๆไปเลยอย่างของ แม็ก ของอะไรอย่างเงี้ย ก็จะติดมากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของฝั่งเกาหลีที่มันเป็นแบบหัวกลมๆแบบเนี้ยก็อาจจะติดทนน้อยหน่อยครับกด save คลิปนี้แล้วก็ไปลองทำตามกันดูเลย แล้วก็ถ้าใครมีปัญหาในการแต่งหน้าเรื่องไหนอีกคอมเมนต์มาได้เลยครับเดี๋ยวกัสมาตอบ